ตอนแรกไม่ได้คิดในเรื่องของประกวดเลยนะ คือแค่อยากแบบเฮ้ยหุ่นดีเฉยลดความอ้วนอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยเราก็เลยลองเล่น เราก็ลองดูว่าเฮ้ยกีฬานี้มันก็ ดูน่าสนใจดีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาชอบตรงนี้แหละ อันนี้ก็แข่งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ รูปปั้นได้ที่5นะครับ ก็ถือว่ามาเกินคาดแล้ว จริงๆงานนี้คือกะไม่หวังนะแต่คือแบบได้มาผมก็ดีใจมากนะ ถือว่าชนะใจตัวเองนะครับ อันนี้บอกไว้เลย
สวัสดีครับตอนเช้าวันนี้ก็ อีก 20 วันจะแข่ง Mister Thailand นะฮะ ปกติทุกทีผมก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรส่วนตัวว่าเฮ้ย ผมทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยากให้ดูว่าเฮ้ย ก่อน 20 วันก่อนแข่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมทำอะไรมั่ง อันนี้ก็ตอนเช้านะประมาณสัก 6 โมงได้ ก็ต้องตื่นมา cardio ก็จะเป็นปั่นนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปั่นไป นะฮะปั่นจักรยานนะฮะอันนี้จะให้ดูก่อน ปั่นจักรยานนะฮะ ก็ปั่นประมาณเช้าชั่วโมงนึงนะครับ ก็ต้องคุม heart rate นิดนึงนะฮะ
อันนี้เป็นมื้อที่3นะฮะ อันนี้เป็นมื้อที่2นะฮะ เรามาดูกันว่าวันนี้เรากินอะไร ชิลๆนะครับ วันนี้วันเสาร์วันที่19เนอะอีก20วันเราจะแข่งแล้ว เมื่อเช้าผม cardio มาแล้ว1ชั่วโมงนะครับ วันนี้จริงๆโค้ชสั่งให้เพิ่มข้าวหน่อย โปรตีนเนี่ยตอนนี้ยังกินอยู่ประมาณสัก500อยู่นะครับ ข้าวก็วันนี้ดันขึ้นจาก300เป็น800เหมือน refeed เนาะนะฮะ refeed นิดนึงนะฮะ น้ำหนักมันไม่ลงนะฮะแล้วก็ไอสิ่งที่อยู่ได้ในแต่ละวันก็ต้องบอกเลยว่าเพราะไอ้เจ้านี่ อยู่ได้เพราะแตงนะฮะกินแตงเยอะๆอิ่ม นะฮะเราก็จะมีอะไรมั่งแล้วก็จะมีแก้วมังกรนะฮะผมก็จะเตรียมแก้วมังกร ได้ แก้วมังกรนะครับแล้วก็จะมีอัลมอนด์นะครับ คืออันนี้ผมจะชั่งมาประมาณสัก30กรัม นะฮะ จะกินทุกวันเลยนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยบอกเลยว่าคือทำงานทั้งวัน จะบอกว่าไงเดียจันทร์ถึงเสาร์นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลา relax เท่าไหร่แล้วก็ต้องซ้อมนะครับแล้วนี่ก็คือเป็น อเมริกาโน่นะครับไม่หวานเลยนะต้องบอกไม่หวานเลยนะช่วงนี้จะกินหวานไม่ได้เลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะฮะ cardio วันนี้เป็น
วันเสาร์เหลือ 20 วัน อย่างที่ผมบอกไปเนอะผมจะ cardio เช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมง คือเย็นเนี่ยผมก็จะ cardio โดยการเดินนะครับ ตอนนี้ ได้เท่าไหร่แล้วเอ่ยนะครับเกือบชั่วโมงแล้ว ความฝันเริ่มเป็นจริงแล้ว ดูไปข้างหลัง ไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้คือกลับบ้านกันหมดแล้ว นี่ก็จะประมาณสัก3 ทุ่มจะครึ่งอยู่แล้วนะฮะผมว่าใกล้ cardio เสร็จแล้ว ฝันจะเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวกลับไปกินต่อ
อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาหลังเล่นยิมนะฮะผมก็จะกลับมากินนะฮะก็คือผมจะเหลืออะไรบ้างก็เนี่ยเลยก็จะเป็นโปรตีนจากไก่นะฮะ100 กรัมนะฮะแล้วก็มีผักกาดอันนี้ผมจะห่อเลยนะฮะแล้วบางทีเราไม่อิ่มเนี่ยคือผมก็จะมีตัวช่วยก็คือจะเป็นแตงนะฮะแตงแล้วก็แอปเปิลเขียว ในส่วนของแอปเปิลเขียวเนี่ยคือผมจะปอกนะ คือไม่ให้เหลือกากใยนะครับให้กากใยมันน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งเวลาเรากินเนี่ยบางคนก็จะบอกให้ มันจืดๆแล้วมันจะอร่อยเหรอ นี่ผมว่ามีตัวช่วยเลย น้ำจิ้มแม่พลอย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วไก่นะฮะบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากนะฮะไม่มีแคลอรี่เลยนะฮะ
วันนี้ก็อีก 16 วัน ก่อนที่จะแข่ง อันนี้ผมก็จะ ถ่ายสิ่งที่ผมกินตอนเช้าเนาะก็คือเป็นเส้นแก้วนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแต่คือมันจะแบบไม่ได้เหมือนวุ้นเส้นนะที่แบบว่า มันจะนิ่มมันจะแบบมีความกรุบๆนิดนึงนะฮะออกแข็งๆอะไรเงี้ยเหมือนแนวๆไม่สุกแต่จริงๆมันสุกแล้วแหละนะฮะตัวนี้จริงๆผมบอกว่าดีนะทำต้มจืดได้นะครับก็คือมื้อแรกไก่100มื้อที่2 150มื้อที่3 150นะครับแล้วก็มื้อเย็น100นะครับหมายความว่าตอนนี้ผมกินโปรตีนจากไก่นะ500 กรัมก็คือเป็น กับข้าวผมนะฮะที่ผมจะเตรียมไปทุกวัน คือพักเนี่ยด้วยการที่ผม diet ผมก็จะเน้นแตงเยอะหน่อยเพื่อให้มันอยู่ท้องนะครับอัลมอนด์นะฮะ30 กรัมแล้วก็ มีแก้วมังกรนะฮะแก้วมังกรก็ประมาณสัก น่าจะ100 กรัมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมื้อกลางวันผม คาร์โบไฮเดรตครับนะฮะผมกินข้าวแค่300นะครับ แล้วก็เหลือฟักทองนะครับ ก่อนเพลนะฮะอีก200นะครับ ก็ประมาณคร่าวๆเลยประมาณนี้นอกนั้นก็ไม่เหลือแหละก็คือกินได้แค่แตงกับผักเท่านั้น
วันนี้หน้าก็จะ สลัวสลัวนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสักตี 5ได้นะ วันนี้จริงๆที่ตื่นเร็วกว่านิดนึงก็เพราะว่า วันนี้มีทำบุญนะครับ เปิดโชว์รูมใหม่นะครับ วันนี้ ก็ตื่นตี 5มา cardio นะฮะ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เวลานอน หิวมากนะฮะ เหลืออีก9วัน สู้ๆให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจไปกับผมด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่ 4 นะครับ เหลืออีกกี่วันประมาณสัก 5 วัน นะครับ 5 วัน วันนี้ก็ เป็นวันที่ผม กิน ข้าวเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 เนี่ย คือผมก็ต้องแบบว่า zero carb เลย ก็คือจะไม่มีข้าวในอาหารผมเลยนะ ก็คือมีแต่ไก่ กับแตงกวา นะครับ ก็คือเรา จะกินแบบเนี้ย น่าจะอยู่แบบไม่ถึง 3 วัน น่าจะประมาณสัก2วันครึ่ง แล้วเย็น วันที่ 7 เนี่ย ผมสามารถอาจจะโหลดได้แล้วถ้าน้ำหนักผมถึงเกณฑ์นะฮะ แต่ตอนนี้คือถ้าถามว่าน้ำหนักผมไปถึงไหนแล้ว คือน้ำหนักผมอะก็คือผ่านแล้วนะครับ และอีกอย่างนึงตอนนี้ก็คือว่าผมเริ่มมีการตัดน้ำลงนะฮะ วันนี้ผมต้องกินน้ำประมาณสัก 3 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 2 ลิตร อีกวัน 1 ลิตรหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลดลงนะครับ จนเหลือแค่จิบอย่างเดียวนะครับ ก่อนที่จะถึงขึ้นแข่ง เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปเบิร์นก่อน สู้ๆ
วันนี้ก็วันที่ 5 นะฮะ เหลืออีกประมาณ 6 7 8 นะฮะ ก็เหลืออีกประมาณสัก 3 วันก่อนที่จะขึ้นแล้วเนาะ วันนี้ก็จะไม่มีข้าวแล้วนะฮะ เดี๋ยวไงผมถ่ายให้ดูนี่นะฮะ เพราะว่าผมกินอะไร นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เราจะไม่มีข้าวเลยนะฮะ ตั้งแต่เช้าละ จริงๆลืมถ่ายให้ดูนะครับ มื้อนี้ก็นะฮะ กินไก่ กับแตงกวาอย่างเดียวนะฮะ
จริงๆก็จะกินอย่างเงี้ยฮะน่าจะประมาณจนถึงวันที่7เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลางวันมาดูน้ำหนักอีกทีนึงว่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้างถ้าผ่านเราก็เริ่มโหลดเลยหรือไม่ก็ถ้าน้ำหนักดีเข้าเกณฑ์ก็ตอนเช้าวันที่7ก็โหลดได้แล้วครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางนะฮะวันนี้วันที่ 7 แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 8 คือพรุ่งนี้ผมจะมีแข่งประมาณช่วงบ่ายนะฮะ รุ่นของผมก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือรุ่นความสูงไม่เกิน 175 เนอะตอนนี้ผมกำลังจะไปแฟชั่นไอแลนด์อยู่เนอะตอนนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะฮะเวลาเกือบบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าโรงแรมตรงนั้นก่อนคืนหน้าผมจะนอนใกล้ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเย็นเนี่ยผมก็จะไปเดินแฟชั่นนิดนึงนะครับว่าไปดูว่าเฮ้ยผมจะซื้ออะไรมาโหลดดีนะครับว่าก่อนขึ้นแข่งหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว แล้วก็ไปดูสถานที่แข่งด้วย เดี๋ยวไงเดี๋ยวพาไปดูครับ อ่ะฮะนี่เราก็อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยผมทางเข้าเรียกว่าไอแลนด์ฮอลล์นะตรงนี้เห็นไหมหน้างาน วันนี้ผมมาก่อนงานวันหนึ่งนะก็คือผมแค่มาดูสถานที่เฉยๆนะครับตรงนี้ก็คือเป็นป้ายเลยนะครับ เดี๋ยวข้างในนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเป็นอะไรมั่งก็จะมีร้านค้าแล้วก็จุดพักนักกีฬาต่างๆ
อันนี้ก็เป็นของโหลดนะฮะที่ผมซื้อมาจากห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมั่นโถนะครับ นะฮะหมั่นโถไม่มีไส้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนหมั่นโถไม่มีไส้เนาะผมซื้อมาทั้งหมด 10 อันนะคืนนี้ก็จะโหลดทั้งคืนก็คือกินทั้งคืนเลยว่าง่ายๆประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็กินทีหนึ่งนะครับ ข้าวเนี่ยผมก็เอามาสัก 600 เอามาเผื่อไว้เนาะแต่อันนี้นะฮะคืนนี้ยังกินไม่ได้ไว้กินพรุ่งนี้จริงๆอยากกินอยากลองมานานแล้วเนี่ยนะฮะ ดูหน้าตาคนไม่ได้กินข้าวมา 3 วันนะฮะ ดู อันนี้เป็นข้าวขาวเนาะ อร่อยมากบอกเลยแบบ แค่ข้าวขาวก็สุดยอดแล้วอะ โคตรอร่อยโคตรอร่อยโคตรอร่อยนะฮะ บอกเลยช่วงที่กินข้าวแล้วอร่อยที่สุดคือชั่วโมงนี้นะฮะกินข้าวขาวนะอร่อยมากครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ ตอนนี้จะ8 โมงแล้วเนอะพอดีว่าน้ำหนักผมอ่ะมันผ่านแล้วนะฮะจริงๆมันผ่านแต่เมื่อคืนแล้วแห
แหละ แบบรู้สึกว่าแบบ คือผมไม่ได้กินอย่างเงี้ย คือเชื่อไหมผมไม่ได้กินผมไม่ได้โกหกนะผมไม่ได้กินแมคโดนัลล์มาน่าจะครึ่งปีได้ละอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะผมtriple ไอ้นี่เนาะ beef เนาะอันนี้เนาะใช่ไหม ใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยมี fish ตัว fish ของเขาเนาะแล้วก็มีตัวนักเก็ตเนาะเนี่ยผมก็จะกินประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงขอไปกินก่อนเนาะขอไปกินก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอกัดให้โชว์คำนึงก่อน ลงเหมือนโอ้แบบสุดๆไปเลยอ่ะสุดๆไปเลยอ่ะดูนะดูนะขอจิ้มนิดนึงเนาะ ไม่ได้กินมาครึ่งปีอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ นะ สุดๆอ่ะ ครับกินก่อน กินยังไงกินเบอร์เกอร์ กินแล้วไม่ให้อ้วน กินแล้วไม่ให้อ้วน ก็คุณสิ่งที่ดีนะเนี่ย กินไงกินไม่อ้วน กินไงกินไม่อ้วน นะฮะ กินได้กินได้ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ คนเยอะไหมนะครับ อันนี้เฉพาะวันที่8นะ ก็เยอะอยู่นะครับ พี่กด เนี่ยหายหน่อยอันนี้ก็ถึงเวลามาลงสีนะของแต่ละคน นะครับบรรยากาศ ลงสี นะฮะ ตัวดำกันหมด นี่ อันนี้มือทาสีให้ผมมือทาสี นะฮะกำลังทาเลยเนี่ยวันนี้เราจะมาเป็นนิโก1วัน นะฮะ ผัดกันทาสีก่อนนะฮะ
หมายเลข 44 ปิติพงศ์สุริพงศ์โมพักนาแรกไทยแลนด์ หมายเลข 45 ขวาหัน นักกีฬาอยู่ท่าเตรียมเลยนะครับส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาขวาหัน
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมทางบ้าน เชียร์เหนื่อยไหมเหนื่อยแทนเนาะ นี่เป็นไงอันนี้มาเชียร์สามีนะครับมาเชียร์สามีนะฮะ พี่กดเจ้าของสปาร์ตันยิมฝากเชียร์ด้วยนะครับอันนี้ นะฮะบอกเลย นี่ มาแล้วทัดนะฮะมือทาสี พี่กิตนะฮะ ยังไง15คนอยู่แล้วพี่กิตชัวร์ๆนะครับนี่น้องนนท์นะครับนะ ถ่ายภาพบรรยากาศนี่พี่บีนะครับนะฮะ ถ่ายภาพบรรยากาศนะฮะอันนี้เราโพสต์รอบแรกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอประกาศนะรอประกาศกันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเราโพสต์ รอบแรกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ ประกาศผลนะครับประกาศผลว่า ใครจะเข้ารอบ15คนสุดท้ายนะครับ นะฮะรอบนี้ประมาณสัก รุ่นผมว่าตอนแรกลงรายชื่อประมาณเกือบ40คนแต่ตอนนี้มาจริงๆน่าจะประมาณสัก30คน
เดี๋ยว อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง โอเค
อันนี้อัดวิดีโออันนี้ก็คือ เราผ่านรอบ15คนสุดท้ายแล้วนี่กับน้องนนท์เราได้ top 15แต่ ตกรอบแล้วตกรอบแล้วตกรอบแล้วบอกเลยว่าตกรอบแล้วไม่เป็นไร
มาโหลด
เรามาโหลดนี่ยังไงกีฬา อร่อยมาก อะไรนี่
อะไรช็อกโกแลต ป๊อปคอร์นนะครับ
อันนี้
เอาไว้โหลด
อันนี้ top 5แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาลุ้นกันว่านี่ตัวแทนของอุบล จะไปถึงไหนนะฮะของผมนี่ถือว่าผมดีใจมากแล้วมาสุดๆแล้วคือ top 15ของรุ่นไม่เกิน 175 top ของประเทศไทยครับโอเคครับ อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับกับงาน Mr. Thailand 2022 เนอะ ผมก็ทำได้ดีที่สุดแค่ top 15 แต่เอาจริงบอกตรงนะ top 15 นี่ผมดีใจมากแล้วนะ เพราะผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้ top 15 นะ เพราะว่ารายการเนี้ยคืออย่างที่คนรู้ดีก็คือว่า อันนี้เป็นงานชิงถ้วยพระราชทานคือทุกคนมาเต็มจริงๆนะครับ คือจะเห็นได้ทุกๆปีเลยว่า top 15 เนี่ยคือคุณเป๊ะหมดเกือบหมดทุกคนเลยดีกว่าว่าง่าย ๆนะครับ คือแล้วเขาจะบอกเลยว่า เป็นงานที่เร่งจริงๆนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า <coughs> ค่อนข้างใช้เวลาเร็วมากในการโพสต์ปุ๊บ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 แล้วก็ตัดตัวเหลือ 5 คนเลย ก็คือเลือกที่ดีที่สุด 5 คนออกมาเทียบแค่ 2 รอบเท่านั้นเองรอบนี้นะครับ ก็คือตัดตัวเลยนะครับ คือของผมเนี่ย ผมถามว่าผมดีใจไหมผมดีใจเลยเนี่ยโหดีใจมากนี่ได้กินแล้วนะ แต่ผมก็จะกินแบบน้อยๆผมต้องบอกก่อนว่า การที่ผมแข่งเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะกินอะไรแบบว่า เยอะๆเนี่ยมันต้องระวังนะครับ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะเรามีการบอกตรงว่าเรามีการขับน้ำเรามีการไล่น้ำออกจากร่างกายเนี่ย ถ้าสมมุติเราแบบไปตุ้มทีเดียวเงี้ยบางทีอ่ะมันทำให้ ร่างกายเราอ่ะเหมือนช็อกอะไรประมาณนี้ฮะไตเรามันจะวายเอาอะไรเงี้ยแล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ในเรื่องของโซเดียมในเรื่องของอะไรก็ตามนะฮะอันนี้ต้องค่อย ๆ กินเพิ่มปริมาณการกิน เดี๋ยวหลังจากนี้คือผมก็คงพักยาวเนี่ยผมบอกตรงๆเนาะกลับไปโฟกัสกับเรื่องงานละเรื่องลูกแล้วนะฮะอันนี้ก็บอกเลยว่ารอบนี้นะฮะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มีหลายอย่างจากงานอีสานนะฮะจนถึงงานนี้ก็คือพัฒนาขึ้นเยอะในส่วนของกล้ามเนื้อหลังนะครับ ในส่วนของ free pose อันนี้ก็เริ่มเกร็งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ในเรื่องของ หลาย ๆ อย่างในเรื่องของรายละเอียดของกล้ามเนื้อนะครับ ครั้งนี้ก็ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติ รอโอกาสดีๆ ครั้งต่อไปว่างงานนิดนึงนะฮะอาจจะสักปีหน้าหรือไม่ก็ อาจจะหลังมีน้องอีกสักคนอย่างเงี้ยก็เผื่อมีสิทธิ์เนาะครับ เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนเดี๋ยววันนี้พอดีว่าผม อยากจะกลับบ้านไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ที่เมืองกาญด้วยนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะถือโอกาสนี้กลับบ้านไปเซอร์ไพรส์แกนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตขับรถก่อนไปกินต่อเนาะ